สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดปุรินนะครับใบนี้ เป็นสูตรคำนวณร้อยสิบหน่วยบน งวดที่ผ่านมาอยู่ด้านบนนะครับผมไม่ได้ลงให้นะครับงวดก่อน แนวทางของอาจารย์จะเห็นว่าก็มาครบอยู่ทุกท่าน มีสามมีห้าแล้วก็มีสอง สำหรับงวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์หลักร้อยได้สามสี่ห้า หลักสิบได้สี่ห้าหกแล้วก็หลักหน่วยได้สองสามสี่ สองตัวสามตัวของอาจารย์ก็อยู่ในส่วนตรงนี้ ใครชอบก็แคปหน้าจอไปเป็นแนวทางได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นสูตรสามตัวนะครับ สูตรนี้งวดก่อนไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกันนะครับ แนวทางของอาจารย์งวดก่อนก็อยู่ตรงนี้ทุกท่าน งวดใหม่อยู่ด้านล่าง หลักร้อยนะครับคำนวณได้สามสี่ห้าหลักสิบได้สี่ห้าหก แล้วก็หลักหน่วยได้สามสี่ห้านะครับ ก็ลองจับมัดรวมกันดูทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นสูตรคำนวณสอนบนนะครับปีหกแปดครับเลขเด่นแบบสี่ตัว สูตรนี้งวดก่อนไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกัน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สาม สี่ ห้า หกนะครับก็จะมีเลขห้าเข้าหลักสิบหวยออกสามห้าสอง ส่วนในทางงวดใหม่นะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้แปดเจ็ด หกห้าทุกท่านแปดเจ็ดหกห้า ต่อมาก็จะเป็นสูตรคำนวณหลักสิบล่างนะครับ สูตรคำนวณหลักสิบล่างของอาจารย์งวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกัน จะเห็นว่าสูตรของอาจารย์นั้นมีทั้งสิบมีทั้งหน่วยเลยนะครับ เข้าทั้งสิบทั้งหน่วยหวยออกสองศูนย์ งวดใหม่คำนวณได้สามสี่ห้าหกเก้า เพิ่มเติมก็จะมีชุดสองตัวมาให้เป็นแนวทางเบื้องต้นด้วยนะครับ มีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม หกหนึ่ง หกสอง แล้วก็หกสาม ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ มาต่อกันที่แนวทางหลักร้อยบนสูตรทำมือของแอดยืนบุญเลิศ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ก็มีเลขสามนะครับ คำนวณได้สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ส่วนแนวทางงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกทุกท่าน ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อมาก็สูตรคำนวณหลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างของแอดยืนงวดก่อนก็มีเลขสองขออภัยมีเลขศูนย์นะครับ แล้วก็แถมเลขสองมาด้วย สำหรับงวดใหม่คำนวณได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สองทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางสูตรเน้นสิบบนนะครับ เลขเด่นแบบสี่ตัวรูปแบบนี้ทุกท่าน งวดก่อนไม่ได้ลงให้นะครับ ผมเจอมานะครับนำมาฝากผู้ชม งวดก่อนก็จะมีเลขสองนะครับ ไป ไปเข้าหลักหน่วยนะครับหวยออกสามห้าสอง สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ศูนย์ สอง สี่ หกนะครับศูนย์ สอง สี่ หก ถ้าชอบตัวเลขของของอาจารย์ก็สามารถเก่งได้หมดทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนนะครับ เลขเด่นแบบสามตัว สูตรนี้ ไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกันนะครับ เห็นว่าแนวทางของอาจารย์เดินดีนะครับ ก็ นำมาแบ่งปันส่งต่อคุณผู้ชม งวดก่อนคำนวณได้สอง สาม สี่ ก็มาสองตัวนะครับสองกับสาม ส่วนแนวทางงวดใหม่คำนวณได้เลขเด่นตัวเดิมนะครับ ก็คือสอง สาม สี่ทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางสิบล่างของแอดน้ำพุ งวดที่ผ่านมา ไม่ได้ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์คำนวณได้หก สอง ห้า ก็มีเลขสองเข้าหลักสิบ สำหรับงวดใหม่ คำนวณได้เก้ากับสามนะครับ เด่นสุดของอาจารย์ดูเหมือนว่าจะเป็นเลขสาม แล้วก็ตัวรองของอาจารย์ก็คือเลขหกทุกท่าน ต่อมาก็แนวทางหลักหน่วย แนวทางหลักหน่วยของอาจารย์งวดใหม่ได้สองเจ็ดแปดนะครับสองเจ็ดแปด งวดที่ผ่านมาคำนวณได้เจ็ดแปดศูนย์ แนวทางสิบหน่วยด้านล่างของแอดน้ำพุ มาต่อกันที่แนวทางของแอดชุมแพนะครับเป็น สูตรเลขตารางทุกท่าน ตัวเลขมีอยู่ทั้งหมดสี่ตัว งวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้นะครับอยู่ด้านบน แนวทางของอาจารย์มัดรวมแล้วได้สองศูนย์ สำหรับงวดใหม่เลขในตารางด้านบนได้สี่ห้าข้างล่างได้ศูนย์หนึ่ง มัดกันได้สี่หนึ่งห้าหนึ่ง สี่ศูนย์ห้าศูนย์ เด่นสุดก็เห็นจะเป็นสี่หนึ่ง มาต่อกันที่แนวทางข้อมูลด้านล่าง ของแอดปลายฝันในความทรงจำงวดที่ผ่านมาลงให้อยู่นะครับใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของแอดปลายฝันก็มีสองศูนย์นะครับแล้วก็ ศูนย์สองทุกท่าน เป็นตัวกลับนะครับ ศูนย์สองอยู่ด้านบนสองศูนย์อยู่ด้านล่าง ส่วนแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับแนวทางที่ จัดทำได้ก็ตามที่เห็นทุกท่าน ใครชอบก็แคปหน้าจอไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอานะครับ ไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดหนุ่มบรบือ แอดหนุ่มบรบือคำนวณได้เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด แล้วก็เจ็ดเก้านะครับ สิบหกมิถุนายน ส่วนแนวทางงวดก่อนของอาจารย์ ใบที่ผมลงนั้นหลุดไปทุกท่าน ใบนี้จะเป็นแนวทางชุดเน้นของแอดเอื้อยลานะครับ ข้อมูลด้านบนของอาจารย์ได้สี่หกห้ากับหกห้า แล้วก็ข้อมูลด้านล่างของอาจารย์ได้เก้าสอง ส่วนใบนี้จะเป็นชุดสามตัวของแอดเอกเมืองย่านะครับเป็นข้อมูลชุดเต็มทุกท่าน ชุดเต็มนะครับสิบหกเดือนหกปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครชอบก็ไปต่อยอดเอานะครับเลือกชุดเด่นเอาทีหลัง ต่อมาครับชุดนี้ จะเป็นชุดที่อาจารย์บอกว่าจับไว้ก่อนทุกท่านงวดที่ผ่านมาก็คือใบฝั่งทางซ้ายเจ้าของข้อมูลให้มาจริงนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ลงให้ เป็นแนวทางของแอดเอกเมืองย่านะครับ จะเห็นว่าสามชุดของอาจารย์หนึ่งในนั้น เข้าตรงๆเลยนะครับมีสามห้าสอง สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลให้มาแล้วทุกท่านใบฝั่งทางขวา จับไว้ก่อนนะครับ สามชุด ที่แอดเอกให้มาเป็นแนวทางก็จะมี เก้าสี่ห้า สองสี่ห้าแล้วก็สี่สี่ห้าทุกท่าน ตามนี้นะครับ แนวทางของแอดเอกเมืองย่า ชุดเต็มสามตัว แล้วก็ชุดจับไว้ก่อน ต่อมาจะเป็นข้อมูล ของอาจารย์เกษมนะครับ เด่นบนของอาจารย์คำนวณได้สาม สี่ สอง เพิ่มเติมก็จะมีแนวทางชุดสองตัวแล้วก็สามตัวมาให้ด้วยนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นข้อมูลชุดสองตัวด้านบนนะครับ ชุดเต็มของแอดมิด เป็นเพียงแนวทางนะครับ พิจารณาก่อนนำไปใช้ มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลชุดสามตัวนะครับ ส่วนใบนี้ทุกท่านจะเป็นข้อมูลด้านบน งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย เจ้าของข้อมูลให้มาจริงนะครับ ผมก็ได้มาจริงเข้าจริงทุกท่าน สามตัวได้สองศูนย์ห้า ตัดสองตัวมีห้าสองนะครับ แต่ว่างวดก่อนผมลงให้ไม่ทันนะครับ สำหรับงวดใหม่ได้มาแล้วทุกท่านใบฝั่งทางขวามือ สามตัวของอาจารย์คำนวณได้หนึ่งแปดศูนย์นะครับหนึ่งแปดศูนย์ สองตัวก็จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งแปดแล้วก็แปดศูนย์ทุกท่าน ตามนี้นะครับ แนวทางข้อมูลด้านบนพื้นหลังสีส้ม ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ